รักกับกูมาเป็น10 ปี จะมองกันในแง่ดีไม่ได้เลยเหรอฮะ คิดว่าเจอหน้ากัน แล้วกูจะสร้างปัญหาให้เลยหรือไงฮะ
แล้วเธอต้องการอะไร มาที่นี่ทำไมฮะ
เอามือถือมาคืน
อีนวล อีนวล ไปเลย
เฮ้ยแม่
เฮ้ย
แม่
มึงแทกร่างของมึงมาที่นี่ทำไมฮะถนนซอยบ้านกูไม่ใช่ถนนให้มึงมาเดินเล่ขายตัวกลางวันแสกๆนะเว้ย
แม่พอได้แล้วแม่
สวัสดีค่ะ คุณแม่
ใครแม่มึงฮะ มึงไม่ได้ผุดออกมาจากรูกูไม่ต้องจะออกมาเรียกกูว่าแม่ แล้วมึงเป็นอะไรนักหนาฮะกูอยากจะรู้นะมึงถึงได้ลองวีลูกกูมาตั้งกี่ปีกี่ชาติแล้วเนี่ยไม่เลิกสักที กูอยากจะรู้ว่ากูจะต้องโอ๊ยมึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ย กูอยากจะรู้กูจะต้องทำบุญด้วยอะไรเฮ้ยอีผีเปรตอย่างมึงเนี่ยจะได้เลิกมาขอส่วนบุญลูกกูสักที
พูดให้มันดีๆหน่อยเถอะใครกันแน่ที่ผีเปรตไม่ใช่ไอ้จอมลูกแม่เหรอที่คอยโทรหาหนูเวลามันเหงา คอยตามไปเคาะห้องหนูเวลามันอยากทีนี้แม่ก็คิดใหม่แล้วกันนะว่าพฤติกรรมใครกันแน่ที่เหมือนเปรต
อุ้ยอีนี่กูจะแม่ความอดทนแล้วนะ
แม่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  แม่ไม่เอานะเกิดมีคนถ่ายคลิปขึ้นมาแม่จะทำไงฮะ
อุ้ย
เอามานี่ ทีนี้กลับไปได้หรือยังฮะ
ยังกูไม่ได้เอามาคืนมึงแค่มือถือหรอกนะในเมื่อมึงกับแม่มึงอยากให้กูเลิกยุ่งกับมึงนะได้แต่ก่อนจะแยกย้ายจากกันขยะทุกชิ้นที่อยู่ในห้องกูเป็นสิบสิบปีมึงก็เอาคืนไปด้วยจอม เนี่ยของห่าเหวทุกชิ้นที่มึงเอามาเอาคืนไปเลยนะ
นวล
รองเท้ามึงด้วยมึงเอาคืนไปเลยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาคืนไปเลย
อีนวล
ทำไม
พอได้แล้ว พอได้แล้ว
มึงจะอายเหี้ยอะไรมึงจะอายอะไรนักหนาก็คนมาเลิกกันน่ะแม้แต่กางเกงในของมึงมึงก็เอาคืนไปด้วย
อีนวลอีอุบาท
เฮ้ยทำไงได้ล่ะในเมื่อลูกชายสุดที่รักของแม่มันชอบถอดไว้ให้หนูซักตลอดแหละทีนี้แม่ก็เอากลับไปซักให้มันเองแล้วกันนะ
นี่มึงสะใจมากใช่ไหมฮะ
ไม่ อ๋อกูสะใจสะใจมากเลยด้วยอีดอกตอนนี้ห้องกูมันสะอาดขึ้นเยอะเลยมึงรู้ไว้ด้วย
อีนวลคนอย่างมึงเนี่ยเมื่อไหร่จะตายหาตายโหงไปจากชีวิตลูกกูสักทีฮะกูอยากจะรู้นะมึงอยากจะเป็นเมียลูกกูมากนะใช่ไหมมึงฝันไปเถอะกูจะบอกให้ต่อให้มึงทำตัวโก้ทำตัวหรูทำตัวสวยแค่ไหนกูก็ไม่มีวันลืมกำพืชของมึงได้หรอกเพราะมึงมันเป็นได้แค่อีกันนี
แม่
อีกันนี
พอแล้ว แม่
มึงพูดจบยังฮะถ้าพูดยาวขนาดนี้วันหลังมึงไลน์มาอีแก่อีสัส
มึงจะไปไหน มึงมาคุยกับกู อีที่หมาเกิดมึงจะไปต หาตายโหงที่ไหนก็ไป มึงเก่งนักไม่ใช่เหรอ มึงมาเลย เฮ้ย เอ้า ไอ้จอบ มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลย